ไอ้ไข่วัดเจดีย์ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงประวัติ ตำนาน การกล่าวขาน ถึงเรื่องราวของไอ้ไข่วัดเจดีย์ ซึ่งมีการเล่าขานคนต่อคน รุ่นต่อรุ่น ผู้เล่าจะขอกล่าวดังต่อไปนี้ครับ เมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยายังเป็นราชธานี สมเด็จพระโคเจ้า ได้เสด็จจาริกธุดงค์ และมาปักกฎณวัดแห่งหนึ่ง ที่เมืองอะลอง ตำบลฉะหลองอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชในปัจจุบันนี้เอง ตามบันทึกประวัติเมืองอะลอง เป็นแผนที่เดินเรือสินค้า ของชาวโปรตุเกสที่ได้บันทึกเอาไว้เมื่อสมเด็จพระโคเจ้า เสด็จออกจากที่ปักกฎณวัดแห่งนี้ไป ต่อมาชาวบ้านในละแวกนี้ ได้สร้างเจดีย์ครอบที่ปักกฎเอาไว้เพื่อสักการะบูชา ต่อมาได้เรียกขานวัดแห่งนี้ว่าวัดโพเสด็จ และชุมชนโพเสด็จ ตามนิมิตหมายที่ดีว่ามีสมเด็จพระโคเจ้า ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเป็นพระโพธิสัตว์เสด็จมา เด็กวัดตามคำบอกเล่า เชื่อกันว่าจะติดตามสมเด็จพระโคเจ้ามา โดยเด็กวัดมีหน้าที่คอยปรนนิบัติรับใช้ดูแลสมเด็จพระโคเจ้า เมื่อสมเด็จพระโคเจ้าจะออกเดินทางจาริกธุดงค์ต่อไป เด็กวัดก็ขอติดตามไปด้วย แต่เนื่องด้วยสมเด็จพระโคเจ้า บอกว่าให้อยู่เฝ้าวัดแห่งนี้เด็กวัดก็ได้ตกลงรับปากสมเด็จพระโคเจ้าว่าจะเฝ้าวัด โดยไม่ไปไหน เมื่อเวลาผ่านไป นานแสนนาน เด็กวัดก็ได้สิ้นอายุไข โดยไม่มีใครทราบสาเหตุ ยังคงเหลือแต่วิญญาณของเด็กวัดคนนั้นที่ยังหวงแหนดูแลวัด ไม่ยอมไปไหน บางครั้งมีผู้ที่คิดมิดีมิหลายจะมาทำลายวัด จะมาขุดเจาะเพื่อหาสมบัติภัตตฐาน ปรารถนาหาของมีค่า เด็กวัดก็จะปรากฏตัวในรูปของวิญญาณให้ผู้คนนั้นเห็นจนวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน ถึงกับไข้จับสั่นผมเผ้าหลุดหัวโขนก็มี แต่เด็กวัดคนนั้น จะคอยช่วยเหลือผู้ที่มีศรัทธา ผู้ที่มาบนบานศาลกล่าว ขอความช่วยเหลือยามเดือดร้อน เช่น ของหาย สัตว์เลี้ยงสูญหาย เฝ้าหนู ค้างคาวตามเรือ สวนนาไร่ มิให้มากัดกินพืชพันธุ์ธัญญาหารของชาวบ้านในละแวกนั้น ชาวบ้านที่ศรัทธาในละแวกนั้นก็จะมีการทำพิธีแก้บน ส่วนมากจะมีธงสามสีถวาย หรือหนังสติ๊กถวายให้เด็กวัดนั้น มีอีกบางความเชื่อ เชื่อกันว่า ไอ้ไข่ คือวิญญาณเด็กที่ติดตามหลวงพ่อทวดมา เมื่อหลวงพ่อทวดธุดงค์มาถึงวัดร้างแห่งนี้ รับรู้ด้วยญาณของท่านว่า ที่นี่มีทรัพย์สินโบราณฝังอยู่จำนวนมากมาย จึงอยากให้วิญญาณดวงนี้เฝ้าดูแลรักษาทรัพย์สินของแผ่นดิน เป็นมรดกของวัด อยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่เป็นต้นมา บางตำนานบอกว่าไอ้ไข่คือเด็กลูกของชาวบ้านแถวนั้น ที่เคยวิ่งเล่นอยู่ในวัดเป็นประจำ ตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นเด็กวัดโบราณ ต่อมาเด็กคนนั้นประสบอุบัติเหตุ ตกน้ำเสียชีวิต วิญญาณของเด็กคนนั้น ก็เลยผูกพันอยู่กับวัด ก็เลยสถิตอยู่ที่วัดนี้ตลอดมา ตำนานที่กล่าวขานต่างๆนานากันมานั้น บริเวณนี้มีชื่อเรียกว่าวัดเจดีย์ ซึ่งเคยเป็นวัดร้าง ว่ากันว่าสร้างมาแล้วกว่า หนึ่งพัน ปี เหลือเพียงเจดีย์โบราณ ที่อยู่ตรงบริเวณโบสถ์ในปัจจุบัน ต่อมาเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ก็ได้มีการบูรณะวัดเจดีย์ขึ้นมาใหม่ ทำให้มีพระภิกษุ เข้ามาอยู่ประจำวัด เป็นที่ประดิษฐานของพ่อท่าน พระพุทธรูปเก่าแก่ ที่อยู่มาตั้งแต่ยังเป็นวัดร้าง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พ่อท่านเทิม เจ้าอาวาสวัดเจดีย์ในตอนนั้น ได้สร้างเหรียญบูชาไอ้ไข่เป็นรุ่นแรก พร้อมกับพัฒนาวัดมาเรื่อยๆ แต่ในตอนนั้นพื้นที่บริเวณนี้ยังมีความเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เลยมีกองร้อยทหารพราน มาตั้งฐานที่วัดชั่วคราวเพื่อค้างคืน ในคืนแรก ไอ้ไข่ก็ป่วนทหารพรานทั้งกอง เป็นอันไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืน เป็นการก่อกวนเหมือนเด็กๆหยอกล้อเล่น ไม่ว่าจะเป็นการดึงแขน ดึงขา ฉุดกระชากลากดึง เอาปืนตีศีรษะบ้าง ล้มราวปืน พอวันรุ่งขึ้น ทหารพราน ก็ได้นำเรื่องที่เจอทั้งคืน มาเล่าให้ชาวบ้านในละแวกนั้นฟัง เมื่อชาวบ้านในละแวกนั้นได้ฟังกลุ่มทหารพรานพูดแล้ว ชาวบ้านในละแวกนั้นจึงเล่าให้ทหารพรานกลุ่มนั้นฟังว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดที่พวกท่านมานอน ชื่อไอ้ไข่ เขาเป็นวิญญาณในร่างเด็ก จะชอบมาหยอกล้อบุคคลที่ไม่รู้จัก ชาวบ้านจึงได้แนะนำทหารพรานว่า เวลาทำอาหาร ก็อย่าลืมทำเครื่องเซ่นไหว้ให้ไอ้ไข่ด้วย ไม่เช่นนั้นจะโดนไอ้ไข่ก่อกวนอยู่ตลอดเวลา จากนั้นกลุ่มทหารพรานพวกนั้น ก็ได้ทำตามที่ชาวบ้านแนะนำ เป็นที่ไม่น่าเชื่อว่าพอพวกทหารทำแบบนั้นแล้ว เรื่องที่เจอไอ้ไข่มาปั่นป่วน ก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย ทหารทุกคนก็ได้นอนหลับกันอย่างมีความสุข เรื่องราวของไอ้ไข่ก็เป็นตำนานที่รู้มากขึ้น เพราะกลุ่มทหารพรานกลุ่มนั้น ได้เอาเรื่องนี้มาเล่าสืบต่อๆกันมา วัดเจดีย์ตั้งอยู่ที่ตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ชื่อของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์น่าจะติดอยู่ในอันดับต้นๆ ซึ่งด้วยอภินิหารต่างๆนานา ที่ชาวบ้านท้องถิ่นเล่าขาน คนส่วนใหญ่จะเดินทางไปไหว้ โดยมากแล้วจะนำหุ่นไก่ชนไปถวาย และหุ่นไอ้ไข่ไปถวาย โดยมีความเชื่อว่าขอให้ได้ไหว้รับ โดยเฉพาะโชคลาภการค้าขายมักจะนำความโชคดีมาสู่คนที่เอาของมามอบให้ จากนั้นจะไปจุดประทัดที่บริเวณกองประทัด ซึ่งถ้าใครไปบ่อยจะรู้เลยว่าเสียงประทัดดังตลอดเวลาแทบวันเว้นวัน โดยเฉพาะก่อนวันหวยออก ชาวหวยเชื่อกันว่ายิ่งจุดประทัดดังเท่าไหร่ โชคลาภก็จะมาเพิ่มมากขึ้นเหมือนเสียงประทัดดัง ด้วยบารมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จากวัดร้างห้างผู้คนสู่วัดที่มีความเจริญรุ่งเรือง จากศรัทธาท้องถิ่นสู่ศรัทธามหาชน จากเทพประจำถิ่นสู่เทพระดับนานาชาติ ชาวต่างชาติชาวต่างแดนยังมาขอพึ่งบารมีเด็กวัดผู้นี้ ตั้งแต่ก่อนจนถึงวันนี้ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ได้ผ่านกาลสมัยมาเป็นหลายร้อยปี กลายเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอันดีงามของชาวชุมชนฉลองและพื้นที่ใกล้เคียง บารมีของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ไม่เลือกชนชั้น ไม่เลือกวรรณะ ไม่เลือกว่าคุณคือใคร ขอแค่คุณบอกกล่าวมา ขอแค่คุณมีจิตอันเป็นศรัทธา ขอแค่คุณเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บารมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์พร้อมที่จะคุ้มครองทุกท่าน พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คนทุกคน ดังนิยามที่เรียกขานกันว่า ขอได้ไหว้รับ ดังจะเห็นเป็นประจักษ์ จากการพัฒนาวัด ทั้งการสร้างอุโบสถวิหาร เสนาสนะ พัฒนาสาธารณูปโภค การขยายที่ดิน เพื่ออำนวยความสะดวก เพื่อต้อนรับผู้มีจิตศรัทธา ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพร จากทั่วทุกมุมของประเทศ อีกยังสร้างรายได้ให้ชุมชน ตลอดถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านความเชื่อ ความศรัทธา สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัด กองประทัดกองใหญ่ ไก่เต็มลานวัด เสียงประทัดสนั่นทั้งวัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ ล้วนก่อเกิดมาจากพลังศรัทธาของผู้ศรัทธา ที่มีต่อเด็กชายผู้คอยดูแล ปกปักรักษาวัดเจดีย์ในนามว่าไอ้ไข่ เด็กน้อยผู้มีความเมตตา เด็กน้อยผู้รักษาสัจจะวาจา ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ เรื่องราวไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม สาธุ